สัสดีค่ะโค้สิตามาแล้วตอนนี้นะคอนเทนต์นี้โค้อยากให้คุณแบ่งปันนะให้เพื่อนๆเราหลายๆคนนะคะอย่างที่โค้ดบอกนะายิ่งให้เท่ากับยิ่งได้นะคะแล้วโค้เชื่อว่าบางคนนะคะพอได้ฝึกการเรียนรู้จากโค้มา21วันคุณอาจจะมีความสงสัยในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะซึ่งวันนี้โค้จะมาบอกคุณคะ่ะว่าวิธีของความสงสัยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันจะทําให้คุณสําเร็จช้านะคะฉะนั้นเนี่ยคุณจง ฟ,ฟังคอนเทนต์นี้โค้ดจะบอกต่อไปนี้นะแล้วเอาไปฝึกฝนนะคะเพราะโค้ดก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้กดแรงดึงดูดได้อย่างดาวกับดีดนิ้วค่ะปุ๊บปุ๊บกดจักรวาลนะคะเพราะว่าจักรวาลเขาเนี่ยเป็นสุดที่รักของโค้ดนี่เอง,งวันนี้นะคะสามสงสยัยสามสงสัยนะที่ทําให้คุณห่างไกลความสําเร็จนะคะทําไมโค้ดต้องพูดทำนี้แน่นอนนะเพราะว่าสิ่งที่โค้ดจะบอกคุณเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพูดยังไงดี บางคนบอกว่าพี่หนูทำทุกอย่างเลยนะโค้ดหนูทําตามโค้ดทุกอย่างเลยนะแต่ทำไมมัน,มนไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่ได้สักทีอ่ะเพราะอะไรอ่ะหนูก็ทาหมดเลยนะโค้ดบอกอะไรให้หนูทาหนูทําหมดทําทุกอย่างทําทุกสิ่งแอบริติ้งเลยทาไมหนูถึงไม่ได้เออทาไมหนูถึงไม่ได้นะคะวันนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยทําเต็มที่แล้วนะคะทําเต็มที่แล้วทําทุกอย่างที่โค้ดบอกแล้วทําทุกอย่างที่โค้ดให้ทําแล้ววันนี้นะคะคุณ ฟังค้นที่ดีนะคะคุณลองถามตัวเองนะคะระหว่าง0ถึง10 0ถึง10สิ่งที่คุณทำนะคะในสิ่งที่โค้ดบอกคุณคุณให้ตัวเองนะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ สิ่งที่คุณทำตามที่โค้ดแนะนำศูนถึงสิิคุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่โดยวัดจากหัวใจของคุณคุณทำมันด้วยหัวใจที่มีความสุขคุณทำด้วยหัวใจที่มันอิ่มเต็มคุณทำด้วยความที่อยากทำจริงๆแบบสุดจิตสุดใจเชื่อโค้ดแบบสุดจิตสุดใจไหมอ่ะให้คะแนนตัวเองมาสิว่าคุณเนี่ยศูนถึงสิคุณให้กี่เปอร์เซ็นต์คุณให้กี่คะแนนเออสิบในที่นี้นะถ้าคุณนะคะทำตามโค้ดนะคะ คนบอกคุณด้วยหัวใจของคุณอิ่มเต็มมีความสุขกับทุกวันออเดอร์ปรากฏการสิ่งต่างๆมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงกับคุณวันเดอร์ฟรูลมากๆไหมคะอเมซิ่งมากๆนะคะ,ะ,ะแล้วคุณจะต้องเซอร์ไพรส์เออเซอร์ไพรส์เกือบทุกๆวัน แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ผลลัพธ์นั้นนะคะคุณอาจจะยังไม่อิ่มเต็มหรือเปล่าหรือคุณจะอาจจะมีสามสงสัยที่โค้ดกำลังจะบอกคุณก็ได้นะคะวันนี้นะคะไม่มีอะไรเกินความเรียนรู้นะเกินการฝึกฝนและการเรียนรู้วันนี้นะเราเกิดมาปุ๊บเราไม่ได้พูดกอไก่เป็นเราเกิดมาปุ๊บเราไม่สามารถจับช้อนได้เลย เออแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปพ่อแม่เราก็สอนเราอาจับนะลูกเลิกบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้คุณจับช้อนเป็นแบบมืออาชีพค่ะนั่นแปลว่าคุณต้องฝึกฝนค่ะคุณอ่าเข้าใจไหมฮะที่รักวันนี้นะคะสามสงสัยที่ห่างไกลความสําเร็จอย่างแน่นอนเลยคุณจะไม่เฉียดเข้าใกล้ความสําเร็จเลยต่อให้คุณเรียนรู้อะไรมามากมายนะคะแต่ถ้าคุณยังมีความที่เป็นสมสงสัยเนี้ย ช้าตัวเองอโอเคไหมคุณต้องรู้เท่าทันตัวเองค่ะคุณเนี่ยมีดีกี่ความสําเร็จเนี่ยเพราะว่าเรารู้เท่าทันตัวเองนะคะถ้าใครที่ประเมินตัวเองแล้วรู้ว่าเราเนี่ย m i ซิ i n g p a r ทอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนแล้วเราเติมส่วนนั้นเข้าไป <c oughs> นิดเดียวค่ะคุณสําเร็จล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้สามสงสัยที่ทําให้คนเนี่ยประสบความสําเร็จช้านะคะอย่างที่โค้ชบอกคุณเลยนะคะว่าวันนี้นะเมื่อไรก็ตามที่เรา รู้เท่าทันตัวเราว่าไอสิ่งที่เราฟังฟังมาคนเรียนเยอะมากค่ะหลายครูหลายอาจารย์มักงงไปหมดจากต้นชนไปลายไม่รู้ไม่ถูกไม่รู้จะเชื่อใครดีวันนี้สิ่งนี้คุณควรเชื่อค่ะเชื่อหัวใจคุณค่ะว่าคุณสนิทนะสนิทใจเอมอิ่มเอมใจตื้นตันใจ ที่จะเชื่อใครและคุณเชื่อใครแล้วนะคะผลลัพธ์คุณเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วสปล์สปาร์ตลาวกับติดเทอร์โมนะคะโค้ชเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียนรู้ตลอดเวลานะคะเรียนรู้อัปเกรดตัวเองตลอดเวลารวมถึงความสวยด้วยเออฉะนั้นเนี่ยโค้ดก็เลยมีวันนี้นะคะสามสงสัยที่ทําให้คุณห่างไกลความสําเร็จนะคะข้อหนึ่งเลยค่ะคือคุณมักจะสงสัยในตัวเองค่ะ สงสใสในตัวเองค่ะว่าเฮ้ยทำถูกหรือเปล่าวะใช่หรือเปล่าวะยังไงดีวะหรือว่าเรายังไม่เต็มที่วะเอ้ยแอคชั่นก็ว่าแต่ทำเต็มที่แล้วนะเขียนเขาให้ทำดีบอร์ดก็ทำแล้วนะเออหรือกูทำอะไรผิดวะกำลังมองหาข้อผิดพลาดตัวเองค่ะด้วยอารมณ์และความรู้สึกค่ะเต็มที่เลยนะคะ หาจุดบกพร่องคุณว่าคนที่มันหาจุดผิดพลาดอะ่ะคุณว่าเวลาเขามองหาเนี่ยเขามองหาด้วยใจละรื่นไหมคะ <laughs> ฉันผิดพลาดอะไรเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณกําลังมองหานะกําลังมองหาคุณกําลังไปถางคุณกําลังไปถางปัญหาถ้าโค้นบ,บอกว่าเนี่ยคุณดูก้นแก้วนะสมมุติว่าอันนี้คือสิ่งสวยงามไอ้ตัวแกนของอันนี้ละกันแกนของกุหลาบมันคือปัญหา คุณกาลังไปมองหาปัญหาที่มันมีอยู่เล็กนิดเดียวมันมีอยู่เล็กนิดเดียวซึ่งถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าโค้ดที่คุณเชื่อถูกต้องดีเยี่ยมนะคะสิ่งที่คุณเชื่อจักรวาลคุณเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างคุณมั่นใจว่ามันถูกแล้วนะ,ะจงอย่าลังเลสงสัยตัวคุณเองนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยขึ้นสัญญานะคะแห่งความสงสัยปล่อยขึ้นสัญญาณแห่งความเอ๊ะ ปล่อยคืนสัญญาณแห่งความหงุดหงิดหวานทาไมไม่ได้สักทีงานก็เร่งลูกก็พูดมากหนวกหูหมาก็เห่าแมวก็ร้องอ้อตายแล้วค่ะตายแล้วค่ะคุณกําลังปล่อยคึืนคืนที่มันกระชากค่ะคุณกําลังจะไปบอกจักรวาลว่าอย่าเพิ่งส่งมายังไม่พร้อมเครียดหาจุดบอกพ่ออยู่เนี่ยหาไม่เจอ สิ่งที่โค้ดทำคืออะไรรู้ไหมคะสิ่งที่โค้ดทำคือเชื่อมันซะเลยคะ่ะแล้วก็ รู้สึกกับมันไปเลยค่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองทาดีที่สุดแล้วฉันยอดเยี่ยมฉันสุดยอดฉันทําดีได้สุดยอดแล้วเธอเติบโตและร่ํารวยขึ้นทุกวันเธอรู้ตัวหรือเปล่าเนี้ยเธอมั่งมีขึ้นทุกวันแล้วนะเธอรู้ไหมน้าหอมของโทจนังไปไกลทั่วโลกแล้วนะเธอรู้หรือเปล่าเพจเนี้ยผู้คนเขาจะเปลี่ยนชีวิตเป็นล้านๆนคนจากเพจของเธอนี่นะคะคือสิ่งที่โค้ชทำโค้ชไม่เคยสงสัยในตัวเองไม่เคยสงสัยในพลังของตัวเองไม่เคยสงสัยเลย เลยซักนิดเดียวไม่มีค่ะโอเคไหมยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะเหมือนที่โค้ชให้คุณแชร์ไงเมื่อคุณแชร์ข้อความดีๆอย่างนี้ไปนะแน่นอนคุณจะได้รับเรื่องราวดีๆมามากมายแต่คุณไม่ต้องสงสัยว่ามันจะมาเมื่อไหร่คุณไม่ต้องสงสัยว่าสิ่งที่คุณทํามันเป็นความดีทําไมคุณทําดีไม่ได้ดีเมื่อไหร่ที่คุณพูดคานี้จอบอค่ะจบคุณคงไม่ได้อะไรค่ะแคนเซลนะยกเลิกทุกอย่างที่คุณฝรารถนาค่ะเพราะคุณมีความ สงสัยโอเคไหมข้อสองค่ะคือคุณส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ทําให้ห่างไกลค,ความสําเร็จเนี่ยมักจะมีข้อสงสัยกับอะไรรู้ป่ะสภาวะแวดล้อมรอบข้างเฮ้ยเพราะหมามันเห่าแน่เลยกูแม่งเครียดเลยเครียดแล้วเนี่ยดูดิเชื่อมต่อกับจักรวาลไม่ได้เลยคล้ายๆโทษอะคะ่ะเฮ้ยดูดิเพื่อนคนนี้แม่งมาโพสตยงนี้เผลอไปอ่านว่ะ เผอไปอ่านไม่มีเผอค่ะคุณตั้งใจอ่านเฟซบุ๊กเขาถ้าเขาโพสคุณเผอไปอ่านไม่พอคุณไปคอมเมนต์นี่ค่ะเออแล้วพอคุณได้สติขึ้นมาคุณไปโทษเขาค่ะว่าเพราะคนนั้นหน้าดูซิแม่งไม่น่าเลยลุงนี้ลบกเพื่อนแม่งก็ดีแลละคุณกำลังพูดถึงอดีตค่ะ คุณกาลังพูดถึงอดีตค่ะสิ่งที่คุณต้องทํานะคะคุณแค่ดึงสติค่ะแล้วคุณเริ่มใส่ข้อมูลดีๆเฮ้ยฉันรับข้อมูลดีๆเว้ยฉันคือคนบดของจักรวาลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉันฉันจะมีจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอตลอดเวลาด้วยเออมันต้องเป็นแบบนั้นนะแต่คนส่วนใหญ่มักจะโทษน,น,นู่นโทษนี่โทษทุกคนค่ะยกเว้นตัวเราหรือหนักเลยท,ทั้งโทษตัวเราแล้วโทษรอบข้างนะสงสัยในทุกสิ่งรอบข้างคุณไปหมดหมาจะเห่าแมวจะร้องรถจะติดนะในบกจักรวาลใช้ได้ คุณสงสัยทุก, mm hmm. ทกสิ่งแอ e r y ร h i n ิงจิมเบลค่ะน่สงสัยมันทุกอย่างนะนี่ใช่เหรอวะจักรวาลจัดเลี้ยงเหรอวะไหนบอกได้ที่จอดรถไหว่าไปไม่เห็นได้ที่จอดรถเลยสวัสดีค่ะ mm hmm. <laughs> กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เลยถ้าคุณอยากเปลี่ยนแลววิถีชีวิตนะคุณต้องฝึกฝนการใช้ เจ้ากฎของจักรวาลคุณต้องรู้ว่าจักรวาลเขารับคําสั่งด้วยอารมณ์และความรู้สึกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งขึ้นส่งสัแญ,ญางในความสงงใยความเครียดการบน่นการน้อยเนื้อําใจการคาดหวังจบค่ะจบค่ะยกเลิกทั้งหมดนะคะที่คุณปรารถนาคุณยกเลิกมันด้วยตัวคุณเองค่ะเออฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณนะคะต้องทําคือคุณจงยิ้มนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะให้คุณนึกถึงกระจกค่ะเวลาคุณมองใครเนี่ยต่อให้เขาไม่ยิ้มที่คุณนะคะคุณจงภูมิใจว่าเฮ้ยฉันให้แล้วนะแล้วไม่ต้อง ขบยิ้มเร็วมากไม่ต้องทํานะคะเราทําใช้ชีวิตให้เหมือนเราเป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะเวลาเดินแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เฟรนลี่อ่ะเวลาคุณเดินปุ๊บคุณจะต้องเฉิดฉายเออเดินไปไหนคนนี่ปุ๊บปุบปุบปุบคุณต้องยิ้มให้เขาด้วยมิดไม่ตีจิตค่ะคุณเป็นคนทางคุณเป็นคนที่คนทั้งโลกเขารักคุณอ่ะแล้วเขาติดตามชีวิตคุณอ่ะคุณคือเซเลบอ่ะคุณต้องทําตัวแบบไหนอ่ะเออคุณต้องทําตัวแบบไหนยิ้มมันในทุกๆสิ่งค่ะสนุกน่าเลิงใครๆก็ชอบคนสนุก ใครๆก็ชอบคนมีความสุขอย่าไปบึ้งตึงอย่าไปสร้างอย่าไปใส่ภาษาให้คนรอบข้างผัวพี่นะ้หน้าลำคอน้านลำคาญจบข่าวค่ะไปบอกผัวน้าลำคาญตั้งโปรแกรมให้สามีเรียบร้อยบอกลูกยื้อดูเนี่ยไม่ยอมนอนนอนดึกดึกนาะนคุณตั้งโปรแกรมให้ลูกคุณอีกแล้วคุณก็โทษค่ะก็เพราะลูกที่นี่แหละนอนไม่ได้เลยพี่ก็เลยไม่ได้ดูโค้ดเลยอ้าวไปนั่นอีกนะคะสงสัยมันทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวไปหมดนะคะแล้วก็โทษด,ด้วยนะคนส่วนใหญ่ถ้าสงสัยรอบข้างปุจะโทษ คนผิดที่ไม่ใช่ตัวเราโอเคไหมกฎหรือแก่นของการทํางานของเจ้ากฎของจักรวาลน,นะคะมีอยู่ข้อเดียวค่ะคือคุณต้องรู้สึกมีความสุขสนุกออรู้สึกดีอิ่มเต็มเมื่อน,นั้นคุณจะได้ทุกสิ่งแบบ s u r p r i พร a ์อเมซิ่งเออวันเดอร์ฟทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะโค้ชใช้แบบนี้มาตลอดนะคะสเดือนโค้ดเปลี่ยนแปลงแบบ ไม่ต้องมีแล้วค่ะคนเดิมน่ะไม่รู้จักแล้วคนคนนั้นคือใครไม่มีแล้วนะคนแบบนั้นน่ะไม่มีนะคะคุณรู้ไหมว่ากว่าโคชจะมาวันนี้นะกว่าโคชจะมาวันนี้เหมือนไกลใช่ไหมไม่ใกลเลย2เดือนเอง2เดือนเองนะคะจากการฝึกฝนทุกวันทุกวันทุกทุกวันนะคะเหมือนในวันที่1แล้ววันที่14โคช ทำยังไงโค้ดบอกคุณแบบนั้นบอกแบบหมดไส้หมดพุงตับไตไส้พุงให้คุณหมดเลยนะคะเออบอกทุกสิ่งเอฟ r ร t h i ิ g งจิงกระเบลค่ะทุกคนนะอ่าข้อ3นะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะต้องรู้นะคะว่าสิ่งที่คุณไม่ควรสงสัยเลย คุณอยากจะใช้กฎของเขาคุณไม่ควรสงสัยนะคะคุณอยู่กับเจ้าบ้านที่ใจดีนะคะคือจัก,กรวาน,นะ,ะหรือพ่อของโค้ดเอง <c ười> คุณนะคะข้อ3คือคุณไม่ควรอะไรรู้ไหมคะคุณไม่ควรจะสงสัยในจัก,กรวาลคะ่ะว่ามีจริงหรือเปล่า ก็โค้ดไงคะหลักฐานตัวเป็นๆครูรุง้งไงคะก็หลักฐานตัวเป็นๆครูบัณฑิตอึ่งรังสีคะหลักฐานตัวเป็นๆโอ้โหหลักตัวหลักฐานตัวเป็นๆเยอะเต็มไปหมดค่ะคุณที่เขาออกมาเป็นจุดยืนยืนยันว่าต้นกฎจักรวาลน,นี่มันมีจริงเออคนบุคคลสําคัญระดับโลกนะคะเขาร่วงรู้ความลับนี้คะ่ะและ ยินดีมากกว่านั้นค่ะเราคือกลุ่มคน3%ค่ะที่ได้เรียนรู้การใช้กฎของจักรวาลและเราอยู่ในโฟโลเดียวกันค่ะเออตบมือให้ตัวเองด้วยนะว,วันนี้สิ่งที่คุณต้องรู้นะคะคือคุณอย่าสงสัยในจักรวาลน,นิดหนึ่งก็ไม่ควรนิดหนึ่งก็ไม่ควรอย่านะไปคาดหวังเฮ้ยมันต้องได้อย่างนี้สิมันต้องได้อย่างนี้สิเมื่อไหร่ที่คุณพูดอย่างนี้ออกไป ไม่มานะคะยิ่งช้าใหญ่เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไว้ใจเออโอเคฉันคือสุดที่รักของจักรวาลฉันรู้อย่างแน่ชัดจักรวาลกําลังจัดมาให้ฉันเย่คุณเปลี่ยนเรื่องอย่างอื่นไปเลยค่ะสมมตินะคะว่าคุณตั้งเป้าหมายและคุณรู้แล้วแหละว่าเป้าหมายเนี้ยมันใกล้จะสําเร็จแล้วแต่มันอีกนิดเดียวคุณจะมีความกังวลค่ะคุณจะปล่อยคลื่นของความกังวลออกมาค่ะกังวลน่ะเมื่อไหร่มันจะได้อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองคุณปล่อยคลื่นแบบนั้นออกไปคุณรู้ไหมยิ่งช้าจักรวาลจะตอนแรกจะวิ่งมหคุณต้ออองล ชะลอชะลอชะลอเพราะคุณปล่อยขึ้่นความกังวลไปสิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณนะเปลี่ยนไปทําเรื่องอื่นไปเลยนะมาดูโค้ดดูซ้ำๆดูบ่อยๆปล่อยวางเชื่อใจและให้พลังตัวเองว่าเราเนี่ยคือคนโปรดของจักรวาลเราคือสุดที่รักของจักรวาลไม่ว่าสิ่งใดนะคะที่คุณปรารถนาคุณจะสําเร็จได้แบบ ง่ายดายค่ะชีวิตคุณเติบโตมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านนะคะและมีความสุขเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเพราะคุณกำลังใช้กฎของจักรวาลที่เขารักคุณสุดๆอยู่นั่นเองโอเคไหมนะสามคอนเทนต์นะคะวันนี้ที่โค้ดให้คุณไปนะว่าไอ้เจ้าสสงสัยเนี่ยอย่าสงสัยอย่าเด็ดขาดโอเคไหมคะถ้าคุณสงสัยมเมื่อไหร่ห่างไกลความสำเร็จเออความสำเร็จทุกอย่างที่คุณอยากได้ มันจะง่ายถ้าคุณหยุดสงสัยและคุณใช้ความเชื่อใจคุณทํามันด้วยหัวใจแห่งความสุขและความสนุกค่ะอย่าให้อารมณ์เศร้าหมองอารมณ์เครียดอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์สปืสปาร์เมนมาอะไรก็ตามไวทองทุกสิ่งแอฟพ์ี่ริงจิงกะเบลอย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือคุณค่ะคุณจงเป็นนายเหนืออารมณ์ทั้งปวงค่ะคุณจงมองเห็นค่ะว่านี่เนาะกำลังหงุดหงิดเนาะรู้ตัวนะอย่าอย่าอย่าเชีย์อย่ามาพิสูจน์ฉนเสีย เพราะว่าฉันเนี่ยเชื่อใจในจักรวาลหนึ่งคือสงสัยในตัวเองค่ะอย่าสงสัยเลิกได้แล้วจะสงสัยตัวเองไปถึงไ,ไหนคุณทาถูกแล้วค่ะไม่งั้นคุณคงไม่ได้มาฟังโค้ดอยู่ตรงนี้หรอกค่ะคุณทําถูกแล้วค่ะแต่คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณต้องเพิ่มอะไรคุณจะประเมินตัวคุณได้ค่ะว่าคุณต้องเพิ่มจุดไหนอีกค่ะคุณ เขาเรียกว่าชีวิตคุณดีได้อีกเหมือนกันค่ะวันนี้คุณเรียนรู้แล้วคุณก็ดีได้อีกเช่นกันโอเคไหมอ่าอ่าข้อ2ค่ะอย่าสงสัยนะอย่าสงสัยในสิ่งรอบข้างนะคะทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างรอบข้างคุณจัก,กรวาลเขาส่งมาพิสูจน์ค่ะว่าคุณคู่ครวรนะจะเป็น3%เอร์ซที่ใช้กฎของเขาหรือเปล่า เราจะไม่ใช่คนธรรมดาค่ะแล้วเราก็ไม่ใช่ชายามิชัยค่ะแต่เรานะคะคือรักชูรี่ของจัก,กรวาลค่ะเราคือคนที่นะพิเศษสุดๆของจักรวาลเราคือสุดที่รักของจักรวาลค่ะอ่าข้อ3นะคะอ่าข้อ3ค่ะอย่าสงสัยในจักรวาลคุณอย่าสงสัยในเจ้าบ้านค่ะที่เขามีอยู่จริงเจ้าจักรวาลเนี่ยเขามีอยู่จริงคนสําเร็จระดับประเทศหรือระดับโลกเขาร่วงรู้ความลับนี้ คนที่เขามีเงินแล้วมีความสุขอ่ะเขารู้ความลับนี้เพราะเขารู้นะคะว่าจักรวาลมีจริงเออนะคะโอเคไหมทุกคนกี่โมงแล้วโอเคโค้ดกดกินไอติมเลย <c oughs> แต่โค้ดก็มีความสุขมากค่ะโอเคนะโอเคนะข้อ3นะ,ค,ะคือคุณจงเชื่อใจในจักรวาลคุณเอาวิธีโค้ดไปฟไปทำตามนะบางคนนะคะ break t h o u หรือ pop up วันนี้แหละฉันได้จากโค้ดร้านเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกแบบนั้นคุณกําลังหลุดค่ะหลุดออกจากกรอบเดิมๆของคุณค่ะคุณกําลังจะเป็นริวค่ะคนใหม่นะคะที่คุณนะมีจัก,กรวาลหนุนหลังคุณไม่ว่าคุณเดินไปไหนจัก,กรวาลจะคอยโอบร้อมคุณเหมือนบอดี้การ์ดเลยค่ะนะคุณโจงนะ ไปย้อนฟังคลิปโค้นะให้ครบทั้ง14วันนะคะใครก็ตามนะคะที่ดูคลิปโค้ถึงวันนี้นะโค้ดมั่นใจนะว่าคุณอย่างน้อยคุณได้ความสุขกับไปความสําเร็จในหน้าที่การงานหรอคะมันเป็นเรื่องเล็กนะที่คุณจะได้จากโค้ดนะคะเงินหรอคะโค้ดบอกเลยว่ามันมากมายมหาศาละคะ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้หรือความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณจะได้กลับคืนมาเป็นร้อยเป็นล้านเท่านะคะจากการที่คุณเชื่อและปฏิบัติตามคําแนะนําที่โค้ดแนะนให้นะเพราะสิ่งที่โค้ดบอกคุณมันเป็นเทคนิค ที่โค้ชใช้จริงและย่นย่อมาอธิบายให้คุณฟังแบบง่ายง่ายและเอาไปใช้ได้ทันทีโอเคไหมคะโอเคไหมโอเคไหมโอเคนะโอเคนะจบข่าวจบแล้วนะคะโอเคนะโค้ชร,รักทุกคนนะคะแล้วก็โค้ร,รู้ว่าคุณรู้ว่าโค้รักคุณแล้วโค้กก็รู้ว่าคุณรักโค้ดเหมือนกันโค,โค้ร,รักคุณนะขอบคุณทุกคนนะคะ นะวันนี้เปิดแคนนอนไม่ได้เปิดจิงกระเบลแทนนะอยู่ร้านสเวนเซนยิ้มมีความสุขบอกตัวเองเลยว่าคุณแม่นโคตโชคดีเออไปแล้วขอบคุณมากค่ะ